เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นายนาวิน อินทจักร เกษตรจังหวัดเชียงราย ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีดุล deaw wong พัก หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช พร้อมทีมงานกลุ่มอารักขาพืช และทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงชัย ได้ทำการจัดเวทีวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาสินค้ากลุ่มทางเลือกเพื่อสุขภาพแมลงเศรษฐกิจ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่ 5 บ้านชัยพฤกษ์ ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ในการนี้ได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของเกษตรกรในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแมลงเศรษฐกิจ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและสามารถแข่งขันได้ 2 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เกิดเครือข่ายสำหรับเชื่อมโยงการผลิตและการตลาด สำหรับเป้าหมายของเกษตรกรที่เลี้ยงในส่วนของกลุ่มบ้านเป็นแปลงใหญ่นะฮะ มีจำนวน 50 ราย เกษตรกรจะได้รับความรู้ทั้งด้านการฝึกปฏิบัติและการศึกษาดูงาน วิธีการจัดเวทีนี้เป้าหมายแนวทางให้จังหวัดดำเนินการ ประเด็นปัญหาความต้องการของเกษตรกรในการพัฒนาความรู้ด้านแมลงเศรษฐกิจ และที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดเป็นประเด็นในการถ่ายทอดความรู้และการศึกษาดูงานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้กับเกษตรกรต่อไป การถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรด้านสินค้ากลุ่มทางเลือกเพื่อสุขภาพแมลงเศรษฐกิจจำนวน 2 วัน เป้าหมายเกษตรกรในจังหวัดจำนวน 50 ราย แนวทางก็ให้จังหวัดดำเนินการถ่ายทอดความรู้ด้านแมลงเศรษฐกิจให้แก่เกษตรกร ตามประเด็นที่ได้รับจากการจัดเวทีวิเคราะห์ความต้องการในวันนี้ การศึกษาดูงานตามประเด็นการจัดเวทีจำนวน 2 วัน เป้าหมายเกษตรกรในจังหวัด 50 ราย แนวทางดำเนินงานให้ดำเนินการจัดศึกษาดูงานด้านแมลงเศรษฐกิจให้กับเกษตรกรตามสรุปประเด็นที่ได้จากการจัดเวทีความต้องการของเกษตรกร สนับสนุนการจัดทำแปลงเรียนรู้แมลงเศรษฐกิจ แปลง แนวทางให้จังหวัดดำเนินการจัดทำแปลงเรียนรู้ แมลงเศรษฐกิจได้แก่ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรง ชันโรงหรือจิ้งหรีดจำนวน1แปลงเรียนรู้ สนับสนุนการจัด
ค่ะอำเภอเวียงชัยเนาะนะคะก็ได้มาจัดเวทีวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาสินค้ากลุ่มทางเลือกเพื่อสุขภาพแมลงเศรษฐกิจเนาะนะคะที่บ้านชัยพฤกษ์เนาะนะคะสำหรับความต้องการ6อย่างนะคะตรงกับความต้องการของทุกท่านหรือเปล่าคะ ตรงเพราะว่าเขียนเอง <laughs> ค่ะค่ะเจ้าใกล้เคียงแล้วเนาะนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้เรากำลังสตาร์ทในที่นี้คือไม่ใช่การเลี้ยงคือสตาร์ทการรวมกลุ่มเนาะ
ไม่ใช่ก็เพียง
อย่างหนึ่งอาจจะต้อง มีวิทยากรด้านการความเข้มแข็งของกลุ่มด้วยนะคะ ว่าเราจะแยกอย่างไรคือรวมกลุ่มแล้วก็อยู่ด้วยกันไปได้เมินๆเนาะนะคะเพราะว่า น้องก็ทำงานมาหลายปีนะคะบางกลุ่มก็ พอ รวมกลุ่มกันเรียบร้อยมีเงินเข้ามาเยอะนะคะก็มีปัญหากันเรื่องการบริหารจัดการเงินเนาะแล้วก็มีการทะเลาะกันหลายสิ่งอย่างเนาะนะคะ เราควรจะ ยึดผลประโยชน์ของกลุ่มเป็นหลักนะคะไม่ใช่ว่าของคนใดคนหนึ่งเนาะนะคะ สำหรับวันนี้ก็มามี